วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชมสวนอะโวคาโดที่อำเภอพบพระ ในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอะโวคาโดกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอวาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าเชิญนั่งทานได้เลยค่ะ วันนี้ทางร้านเรามีเมนูแนะนำเกี่ยวกับอะโวคาโดนะคะ จะมีบิงซูอะโวคาโด สมูทตี้อะโวคาโด ไอศครีมอะโวคาโด แล้วก็สลัดอะโวคาโดค่ะ
น่าสนใจนะเนี่ย งั้นเมนูแนะนำอย่างนี้หนึ่งเนาะ
สักครู่นะคะ
อ้าวอีซื่อ
มาที่กันด้วยเหรอ
ใช่ใช่มาดูด้วยกันไหม
ได้ได้ได้
อุ๊ย น่ากินจังเลยอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือเมนูพิเศษจากทางร้านเลยนะ ทำมาจากอะโวคาโดทั้งหมดเลย
อะโวคาโดทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นั่นสิ เราก็เพิ่งจะได้ลองกินครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ใช่งั้นเราลองชิมกันเลยไหม
หืม อยากรู้จังว่าอะโวคาโดทำอะไรได้อีกบ้าง ยังไม่เคยเห็นผลอะโวคาโดเลยอ่ะ
งั้นเราลองไปถามพี่ๆที่เกษตรอำเภอดีไหม อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
อืม ดีเลย งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันเลยไหม
โอเค ถ้างั้นพรุ่งนี้เราไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาติดต่อเรื่องอะไร
พอดีอยากจะมาขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะโวคาโดค่ะ พอจะมีเวลาว่างสักนิดนึงไหมคะ
อ๋อ งั้นเชิญด้านในเนาะ นี่ค่ะ หัวหน้าคะ น้องๆนักเรียนมาขอคำปรึกษาเรื่องอะโวคาโดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ วันนี้น้องๆนักเรียนมีอะไรให้พี่แนะนำครับ
พอดีพวกหนูมีเรื่องอยากจะรบกวนค่ะ เมื่อวานพวกหนูได้ไปคาเฟ่มา ได้ลองทานเมนูพิเศษของทางร้าน แล้วมันมีอะโวคาโดเป็นส่วนผสมอยู่ในนั้นนะคะ พวกหนูก็เลยสงสัยว่าอะโวคาโดมันเป็นอย่างไร เพราะว่าพวกหนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อยากให้พี่ๆให้ความรู้พวกหนูหน่อยว่ามันเป็นยังไง พอจะได้ไหมคะ
อ๋อ ได้สิ ถ้าอยากรู้ว่าอะโวคาโดเป็นยังไง พี่รู้จักเจ้าของสวนสวนหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้พี่พาไปดูนะครับ
หุยดีเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาน้องๆมาทำความรู้จักอะโวคาโด น้องๆเนี่ยไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะโวคาโดเลย อยากจะให้พี่เจ้าของสวนนะครับ แนะนำอะโวคาโดให้กับน้องๆรู้จักพี่พอมีเวลาว่างไหมครับ
ยินดีครับยินดี เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอธิบายว่าเราจะเก็บอะโวคาโดได้เมื่อไหร่นะ
ลูกนี้เก็บได้หรือยังครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัดได้หรือยัง ลูกนี้ยังเป็นจุดสีขาวๆอยู่ก็คือต่อมไขมันยังระเบิดไม่หมดยังตัดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะหาลูกที่ตัดได้แล้วให้ดู อย่างเช่นลูกนี้นะคะ เราก็จะดู3อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือดูอายุ อย่างที่2คือดูตุ่มไขมัน และอย่างที่3จะดูขั้วค่ะ
เอ๊ะพี่คะ ตุ่มไขมันนี่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ บนผิวของอะโวคาโดจะมีตุ่มไขมันอยู่ แล้วเราจะต้องดูว่าตุ่มไขมันระเบิดหรือยัง อย่างลูกนี้และลูกนี้นะคะ ต่อมไขมันยังระเบิดไม่มากพอ ยังไม่สามารถตัดได้ค่ะ
อ๋อแล้วส่วนขั้วนี่อย่างนี้นี่ได้หรือยังคะ
อย่างนั้นก็ยังไม่ได้ค่ะ ถ้าได้แล้วจะต้องเป็นขั้วที่อวบ ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะเรียกว่าปิง จะต้องอวบและเป็นสีเหลืองน้ำตาลค่ะ ส่วนตรงนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่ ยังไม่สามารถตัดได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะดูอย่างแรกก็คืออายุ โดยต้นนี้เนี่ยนับจากออกดอกจนมาถึงออกผลเนี่ยรวมแล้ว 8 เดือน โดยทั่วไปบาคาเนีย 8 เดือนสามารถตัดได้แล้วค่ะ อย่างที่2คือต่อมไขมัน จะเห็นว่าลูกนี้มีต่อมไขมันเป็นสีน้ำตาลเกือบทั้งลูกแล้ว สามารถตัดได้แล้ว และอย่างที่3ขั้วก็เป็นสีเหลืองน้ำตาลแล้วค่ะ แล้วก็อวบกว่าอันนี้อีกด้วย ก็เลยจะตัดได้แล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่ตัดให้ดูนะ เราก็จะต้องตัดออกมาแบบนี้ก่อน พอได้แบบนี้แล้วเราจะต้องตัดขั้วให้ชิดกับผล เพื่อเวลาตอนที่แพ็คลงกล่องเนี่ยขั้วจะได้ไม่ไปถูกับผลอื่นเสียหายค่ะ เราก็จะตัดให้ชิดแบบนี้เลย
แล้วถ้าเก็บเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปทำอะไรต่อคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ให้ผู้เชี่ยวชาญอธิบายและสรุปให้ฟังเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่เราได้อธิบายในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ การเก็บอะโวคาโดอย่างไรให้มันมีคุณภาพหรือไม่ติดโรคไปนะครับ แล้วก็เก็บอะโวคาโดไม่อ่อน ถ้าอ่อนเมื่อไหร่ก็มีปัญหาเมื่อนั้นนี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดของอะโวคาโดนะครับ ฝนตกก็ห้ามเก็บ เก็บมาแล้วก็ห้ามวางกับพื้น แล้วก็ควรจะมีตะกร้ามารองรับไปนะครับ ตะกร้าที่สะอาด แล้วก็ดูต่อมไขมัน ด้วยบางทีอาจจะเป็นโรคแคนเกอร์ หรือเป็นขี้กากที่เราเรียกกัน ถ้าเป็นขี้กากที่แคนเกอร์เนี่ยมันจะเป็นปื้นๆมันจะเป็นแผ่นๆ แล้วก็ต่อมมันจะใหญ่กว่านี้ แต่ตัวนี้มันแก่จริงถ้าแก่จริงก็จะเป็นต่อมไขมันเป็นจุดๆๆเล็กๆๆจากสีขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตาล แล้วก็มันจะระเบิด มันจะแตกไงนั่นนะคือเขาเรียกว่าต่อมไขมัน แล้วก็ปิงน้องก็อธิบายไปแล้วนะ ก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือแปลงด้วยก็ควรจะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราไปดูการ packing ของเรา หรือว่าใครมีอะไรสงสัยไหม
ไอประมาณนี้ทานได้หรือยังคะ
ทานไม่ได้นะครับอะโวคาโดจะไม่สุกบนต้นเลย อะโวคาโดต้องไปบ่ม วิธีการบ่มมีเยอะนะครับ ในต่างประเทศอย่างเช่นเขาเอากล้วยน้ำว้า กล้วยหอมสุกเนี่ยไปใส่กับอะโวคาโด หรือบ้านเราก็ง่าย ๆ เรามีฐานข้าวสารอยู่ใช่ไหม เอาอะโวคาโดไปใส่ในฐานข้าวสาร ไม่ควรจะไปบ่มกับเอา ถุงพลาสติก ไปห่อหุ้ม เพราะว่าหนึ่งเขายังคายน้ำอยู่ เขาเวลาเขาคายน้ำออกมาแล้วมันจะไปโดนขั้ว น้ำที่ออกมามันจะโดนขั้วแล้วจะทำให้เกิดเชื้อราเข้าไป
อืม
เราควรจะวางอุณหภูมิห้องก็ได้ ทยอยนะครับ ทยอยไว้ไม่หมด เอาไปบ่ม ค่อยๆทาน เพราะอะโวคาโดเองก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรา
ถ้าสุกแล้วนะครับ เราทานไม่ทันเนี่ย เราจะเก็บรักษาทำไงให้ทานนานๆครับ
ถ้าสุกแล้วเราทานไม่หมดนะครับ ก็เอาไปใส่ในช่องผัก ในตู้เย็นนั้นได้นะครับ จะยืดเวลาไปอีกประมาณ 4-5 วันได้ หรือว่าใกล้ๆ แต่อย่าไปเอาวางเลยทันทีในขณะที่เราตัดมาแล้ว ไปเข้าห้องเย็น อันนั้นอาจจะมีการ เขาเรียกว่าไตนึ่งจะไม่สุกเลย ให้อยู่ในอุณหภูมิห้องก่อน อย่างน้อยๆที่สุดก็2 วัน
อันนี้นี่ทานได้หรือยังคะ
ยังทานไม่ได้นะครับ ยังทานไม่ได้
แล้วในส่วนนี้นี่มีพันธุ์อะไรบ้างคะ
อ๋อเดี๋ยวให้น้องแยมเจ้าหน้าที่ของเราเป็นคนตอบเลย ว่าเรามีพันธุ์อะไรบ้าง
ค่ะหลักๆนะคะส่วนของเราที่มีผลผลิตก็จะมีอยู่6สายพันธุ์หลักๆเลยค่ะก็จะมีแฮทบัคคาเนียปีเตอร์สันพิงเคอร์ตันบูเจ็ตแล้วก็โพพา08ค่ะ
อืมแล้วพันธุ์ไหนนี่อร่อยสุดคะ
ก็จะเป็นแฮทค่ะ
อ้าวไม่ใช่พ่อพระเหรอเราคนพ่อพระพ่อพระต้องอร่อยสุดสิ
ส่วนตัวคิดว่าแฮทค่ะ
<laughs> ผมว่าพ่อพระนะยังไงเราต้องรัก อำเภอของเราสิพ่อพระน่าจะอร่อยสุด <laughs> แต่แฮทก็เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกอะนะ ก็ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยก็แล้วกันไม่เป็นไร แต่ก็ช่วยกันโปรโมทพันธุ์พ่อพระของเรานะ
ครับ
พวกเราอยู่อำเภอพ่อพระยังไงก็พ่อพระของเราก็ค่อนข้างจะมีจุดเด่นเยอะมากเลย ไม่แพ้อะโวคาโดพันธุ์อื่นๆในต่างประเทศ ครับหลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับจะก็สู่ขั้นตอนในการแพ็คนะครับเพื่อส่งให้ลูกค้า ครับหลังจากที่เราเก็บมาเราก็จะทำความสะอาดผลก่อน แล้วเพื่อจะเอาโฟมตะข่ายเนี่ยใส่เพื่อการกระแทกเวลาขนส่งให้ลูกค้านะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องนะครับกล่องต้องมีความหนาประมาณ5ชั้นนะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศที่เป็นรูๆ เพื่อ รู้ไหมครับว่าอะโวคาโดยังหายใจอยู่นะครับ หลังจากที่เราตัดมาเป็นการระบาย อากาศด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเน่าเกิดติดเชื้อได้ แล้วกล่องที่แข็งแรงก็จะทำให้ ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เชษฐ์กับพี่เกษตรมากนะคะ ที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับพวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะโวคาโดถูกยกย่องให้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดหรือสุดยอดของผลไม้เพื่อสุขภาพ ด้วยความที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ ปัจจัยความสำเร็จของอะโวคาโดพบพระ ด้วยพื้นที่และสภาพแวดล้อม มีความเหมาะสม มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 400-800 เมตร มีดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี มีความเป็นกรดต่างอยู่ระหว่าง 5-7 อุณหภูมิประมาณ 22-30 องศาเซลเซียส มีค่าความชื้นสัมพันธ์ที่ 69-7 1.8% อันเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทำให้อะโวคาโดพบพระมีต้นทุนจัดการต่ำกว่าพื้นที่อื่นๆ นอกจากนั้นเกษตรกรยังมีประสบการณ์ในการปลูกอะโวคาโดเป็นอย่างดี รู้จักวิธีดูแลต้นอะโวคาโดด้วยความปราณีต จึงทำให้เกษตรกรพบพระสามารถผลิตอะโวคาโดที่มีคุณภาพออกสู่ตลาด